เอาล่ะ สุดอีกอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าวันนี้เนี่ย ForAye เนี่ยน่ารักมากอยู่กับเรามาจนจนถึงตอนนี้นะคะ ดันแฮชแท็กให้เราขึ้นอันดับใน Trend Twitter Thailand แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวอยากถามอย่างนี้แล้วกันว่าแฟนคลับเนี่ย ForAye เนี่ยมีความหมายกับน้องๆยังไงบ้าง เป็นเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันค่ะ อยากอยากให้ทุกคนพูดถึงแฟนคลับกันนิดนึงว่าเขาเป็นกำลังใจเขาเป็นพลังอะไรยังไงให้ โฟร์ อีฟ เดินต่อได้ ขอเริ่มที่น้องพันช์ก่อนแล้วกันค่ะ
ก็ความรู้สึกว่าแฟนคลับเป็นเหมือนกับเป็นกำลังใจของเรา แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของแรงผลักดันให้เรารู้สึกว่าเราอยากตั้งใจทำงาน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็สร้างผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ คือเหมือนบางวันอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเราแบบไม่ได้รักตัวเอง หรือบางวันที่เรารู้สึกแย่ เขาก็จะแบบเฮ้ยมาให้กำลังใจพวกเรา คือในวันที่บางวันเราลืมรักตัวเองอะไรเงี้ย เขาก็จะหยิบยื่นความรักมาให้เราแบบ infinity จนเราแบบ คือเราเรารู้สึกขอบคุณมากที่เราได้เจอพวกเขาทุกคนเลย ขอบคุณที่ติดตามกัน แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจริงๆ แล้วก็ก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ
อืม โอเค อ่า ให้น้องฝ้ายค่ะ แฟนคลับมีความหมายกับ
อ่าค่ะ
หนูยังไงบ้างคะ
หนูจะเล่นมุกว่าพันก็ได้พูดไปหมดแล้วนะคะอ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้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 
ก็คือใช่ก็คือมันก็เหมือนกับพันนั่นแหละค่ะคือเขาก็เป็นแรงผลักดันกำลังใจสำคัญที่เอ่อทำให้ โฟร์ อีฟ มีในวันนี้ค่ะคือถ้าไม่มีพวกเขาก็จะไม่มี โฟร์ อีฟ ในวันนี้เพราะว่าตั้งแต่ในรายการแล้วค่ะเราต้องมีแฟนคลับในการโหวตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอยู่ในทุก process ในการคัดเลือกพวกเรามาอะไรอย่างเงี้ยคือคือถ้าไม่มีเขาก็จะไม่มี โฟร์ อีฟ เจ็ดคนในวันนี้อะไรประมาณนั้นค่ะแล้วเขาก็คือทำไมสำคัญแรงผลักดันแรง support ทุกๆอย่างค่ะแบบว่าเออก็เหมือนที่พันบอกเวลาเรารู้สึกไม่ดีหรือโดนอะไรแย่ๆมาเขาก็จะแบบเป็นกำลังใจให้เราหรือว่าแบบเวลาที่เราเขาเรียกว่าอะไรอะเอิ่มต้องพัฒนาจุดไหนหรือว่าอะไรเขาก็แบบมีการแนะนำนู่นนี่นั่นนี้เขาก็น่ารักค่ะเหมือนดูแลแบบพี่ๆน้องๆอะไรประมาณนั้นค่ะก็น่ารักครับผม
โอเค อ่ะเชิญเชิญเชิญน้องมายค่ะ อันนี้พี่พี่จะ add คำถามเพิ่มนิดนึง เป็นยังไงบ้างการการ work ในอัลบั้ม Special Album Trick or Treat นี้ด้วย แล้วก็มันเหนื่อยไหม แล้วแบบแฟนคลับช่วยเยียวยาใจเรายังไงบ้างคะ อยากอยากให้แชร์ให้ฟังหน่อย
อ๋อค่ะเอ่อก็จริงๆแล้วใน part การทำงานของอัลบั้มอะค่ะ มันก็ค่อนข้างจะมีหลายขั้นตอนทั้งแบบการอัดเพลงเอยการแบบถ่าย photoshoot หรือว่าการถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ยค่ะ มันเหนื่อยหลายๆฝ่ายเลยค่ะ ทั้งแบบตัวพวกเราศิลปินเอง แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆฝ่ายเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนเต็มที่มากๆ มันมันเหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ <laughs> จริงๆแล้ว แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มันก็สนุกแล้วก็ท้าทายมากๆด้วยเหมือนกันค่ะ มันก็แบบเหมือนเป็นโจทย์ใหม่ๆ challenge พวกเราให้ให้เรา โตขึ้นให้เราเก่งขึ้นในการทำงานในการแบบอยู่ในวงการนี้ในการอยู่ในจุดนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าถามจากเรื่องแฟนคลับว่าเขาแบบสำคัญกับเรายังไง จริงๆอย่างที่ฝ้ายกับพันพูดมาเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเสริมขึ้นมานิดหน่อยมากกว่าว่าสำหรับเราเรามองว่าแฟนคลับหรือ For Aye เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทางอะค่ะ เหมือนเขาอยู่กับเราค่ะ แบบหมายถึงว่าเขาเห็นว่าเรากำลังเดินไปทางไหน เขาเห็นว่าเรากำลังเจออะไรอยู่บ้าง ไม่ว่าแบบเรื่องมันจะมีอะไรดีหรือร้ายอะไรเงี้ยค่ะ เขาแบบเฝ้ามองดูเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ตัวเราเองไม่ได้รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวค่ะ กับ กับการทำงานตรงนี้อะ แล้วก็เรียกว่าอะไรอะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเวลาเรารู้สึกว่ามีใครกำลังเฝ้ามองเราอยู่ เราจะยิ่งอยากทำตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราอยากจะเป็นคนที่
อืม
เขาภูมิใจในการที่เขาแบบมาตามพวกเราค่ะ
โอเค
ของหนูเป็นแบบนั้น
แฮนน่ายังไม่ได้หลับใช่ไหมคะ โอเค เป็นเป็นคำถามคำถามนี้เลยค่ะที่ที่ฝากคำถามมา เหมือนกันคิดว่า โฟร์ อีฟ ประสบความสำเร็จหรือยัง แล้วก็แฟนคลับมีความหมายยังไง แต่แฮนน่าแฮนน่าจะทำอะไรแฮนน่าบอกพี่ได้นะคะแฮนน่าจะทำอะไรแฮนน่าบอกพี่ได้นะคะ
ได้ ก็คือเดี๋ยวหนูจะตอบตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือ
<laughs>
ก็คือ for s เอ้ย for for I สำหรับพวกเรานะคะ ก็คือสำหรับแพนน่าคิดว่าเขาก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เราอยากที่จะสร้างผลงานมาให้ดูเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำผลงานไปดูไงก็เลยคิดว่าเขาคือส่วนหนึ่งในนั้น แล้วก็เขาก็เป็นเหมือนคนที่คอยเคียงข้างเรามาตลอด เวลาที่เราเจออะไรไม่ดีหรือว่าอยู่วันเหงาๆอะไรประมาณนี้ เขาก็จะคอยเข้ามาสมมติเราไลฟ์ใช่ไหมเราเหงามากเราเขาก็ยังเข้ามาดูเราทั้งๆที่มันจะดึกแค่ไหนหรือว่าวันที่เราแบบเหนื่อยเราแบบโพสต์เล่นๆที่ Twitter อะไรเขาก็ยังมาคอมเมนต์มาแบบมาจอยแค่ว่าเขาก็แบบทำตัวให้ตัวเองทำให้ทำเขากำลังทำตัวให้เรานั้นรู้สึกแบบ love มากขึ้นแบบเติมเต็มหัวใจเรามากขึ้นประมาณนี้ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นแบตเตอรี่เวลาที่เราแบต low เขาก็จะคอยมาเป็นแบบที่ชาร์จให้เรา
อืมโอเค ไปที่ อา ไอ กันบ้างค่ะ คิดว่าวันนี้ โฟร์ อีฟ ประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง แล้วแฟนคลับ For Aye เนี่ยขับเคลื่อนยังไงบ้าง มีความหมายกับหนูยังไงบ้างคะ
อืมก็เอาคำถามแรกก่อนละกันค่ะว่าคิดว่า โฟร์ อีฟ ประสบความสำเร็จหรือยัง ส่วนตัวหนู หนูรู้สึกว่า goal ของพวกเรามันเหมือนเติบโตไปเรื่อยๆพร้อมกับการที่เราพัฒนาวงไปเรื่อยๆอะค่ะ เหมือนพอเราประสบความสำเร็จในด้านหนึ่ง มันก็จะแบบพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อแบบการเจริญเติบโตที่ยิ่งใหญ่ขึ้น <laughs> หนูจะอธิบายยังไงดี ประมาณนั้นนะคะ แบบเราจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนคำถามที่สองก็คือแฟนคลับ <laughs> หนูรู้สึกว่าแฟนคลับแบบเป็นเป็นครอบครัวค่ะแบบเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ <laughs> คือรู้สึกอุ่นใจที่แบบมีพวกเขาอยู่ค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้รู้จักกับทุกคนก็หวังว่าเราจะสามารถสร้างรอยยิ้มเหมือนที่เขาสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราได้ให้กำลังใจพวกเราได้ค่ะ
อืมโอเคครับน้าออมน้าออมและน้องม่วงคำถามเดียวกันเลยค่ะ
ว่าไงนะคะ
อืมก็วันนี้คิดว่า โฟร์ อีฟ ประสบความสำเร็จหรือยังแล้วก็ For Aye แฟนคลับมีความหมายกับน้องตาออมขนาดไหนคะ
อืมก็จริงๆ หนูก็คิดคล้ายๆทุกคนเลยค่ะที่เอ่อรู้สึกว่าถามว่าประสบความสำเร็จไหม จริงๆ พวกหนูก็ภูมิใจนะคะ ที่เราเดินมาถึงนี้ แต่ว่าเหมือนด้วยส่วนตัวอันนี้แค่ส่วนตัวของหนูนะคะ หนูยังไม่อยากรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ เพราะมันเหมือนแบบมันเหมือนมันกักโกตัวเองไว้อะว่าแบบเราทำได้แค่นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยกักความสามารถเราเองด้วย หนูเป็นพวกที่แบบเหมือนจะบอกว่าฝันสูงก็ไม่ได้ฝันสูงแต่ว่าเหมือนแบบว่าไม่ได้เชื่อว่าตัวเองเก่งแล้วอะค่ะ คิดว่าตัวเองต้องพัฒนาไปได้มากกว่านี้ คิดว่าเราต้องเก่งมากกว่านี้อย่างเงี้ย หนูจะบอกกับ For Aye ตลอดเลยว่าแบบเอ่อวันมันจะมีวันที่แบบ โฟร์ อีฟ เก่งขึ้นไปอีก ต้องเก่งเรื่อยๆอีกอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนก็นั่นแหละค่ะ หนูก็อยากให้แบบทั้งหนูแล้วก็ทั้ง โฟร์ อีฟ แล้วก็ For Aye เติบโตไปด้วยกันไปพร้อมกัน แล้วก็เราต้องแบบไปได้มาก แล้วก็สำหรับ For Aye นะคะ รู้สึกว่า For Aye เป็นครอบครัวจริงๆค่ะ เหมือนหนูสบายใจด้วยที่ที่เหมือนได้เล่าอะไรให้เขาฟังอะไรเงี้ย เล่าแบบเออวันนี้ไปเจอนู่นนี่มานะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึก รู้สึกว่า enjoy เวลาที่เขามาคอมเมนต์หรือเขามาแซวอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกเหมือนเล่าเรื่องอะไรสักอย่างให้เพื่อนฟัง แล้วเพื่อนมาแบบเอ้ยจริงเหรออุ้ยแดกแกดีจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกเออเราสนุกเราชอบที่จะแบบแบ่งปันเรื่องราวของเราอย่างเงี้ย แล้วแบบหรือว่าในเวลาที่เราไม่โอเคอย่างเงี้ย เหมือนบางทีเขาก็จะมีเซนส์นะ เขาก็จะแบบเอ้ยวันนี้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาให้ให้กำลังใจเราแบบวันนี้น่ารักกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าเราดันได้พลังบวกจากคนที่เราไม่เคยเจอหน้ามาแบบเยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลายเป็นว่าเราแบบเออเรารักเขามากค่ะ แล้วก็ดีใจที่แบบได้เจอทุกคน แล้วก็ค่ะ พวกเราก็รัก For Aye มากๆเหมือนกันนะคะ
โอเคน้องโจค่ะคำถามเดียวกันเลย
ออมพูดซะแบบเหลืออะไรให้หนูพูดบ้างครับเนี่ย
<laughs>
Oh my god ก็สั้นๆถึง โฟร์ Aye ละกันนะคะ ก็เหมือนเขาคือคนแรกที่เราคิดถึงในการจะทำทุกๆอย่าง แบบว่า เราถ่ายรูปนี้มาเราอุ๊ยเราอยากโพสให้ For Aye เห็นจังเลย เราทำเพลงนี้ออกมา เราอยากให้ For Aye ได้ฟัง เราทำผลงานต่างๆ เราอยากให้เขาได้แบบ ได้เห็นสิ่งนั้นอะไรเงี้ย เหมือนเราทำสิ่งนี้ไปเราจะคิดถึงเขาก่อนว่าเขาจะชอบไหมนะ เขาจะผิดหวังไหม เขาจะพอใจไหม เขาจะภูมิใจไหม เขาจะแบบมีความสุขกับผลงานที่เราให้ไปไหม เพราะว่าเขาแบบเขา For Aye คือเหมือนคนที่ทำให้เราแบบมีความสุขแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ โฟร์ อีฟ มากๆอะไรเงี้ย เรา เราทำอะไรเราก็อยากแบบให้เขาได้รับสิ่งนั้นตอบกลับไปด้วย ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณ For Aye ทุกๆคนมากๆที่ติดตามพวกเรา โฟร์ อีฟ มาจนถึงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าใครที่จะเพิ่งติดตามหรือว่าติดตามมาตั้งแต่ในรายการก็ขอขอบคุณมากๆ อยากให้รู้ว่าแบบทุกคนคือกำลังใจของ โฟร์ อีฟ มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมโอเคอ่าและนี่คือ
เออแล้วก็หนูหนูรู้สึกว่าหนูอยากแบบเสริมที่พี่ออมบอกมาเรื่องคำถามที่ว่า โฟร์ อีฟ ประสบความสำเร็จหรือยัง คือคือในส่วน
ได้เลยพันธุ์จัดมา
หนูใช่แบบคิดอารมณ์แบบประมาณเดียวกับพี่ออมเลย คือหนูยังยังไม่ได้มองว่า โฟร์ อีฟ เราแบบประสบความสำเร็จแบบโหระดับนั้นพารู้สึกว่าคำว่าประสบความสำเร็จมันเป็นอะไรที่ทำให้เราชะล่าใจอะค่ะ คือ
อืม
คือพารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นเพียงแค่แบบจุดเริ่มต้นของพวกเรา เรายังจะต้องไปเจออะไรที่อีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็เรายังแบบสามารถแบบสร้างสรรค์ผลงานที่จะทำให้ For Aye หรือว่าคนอื่นเข้ามาเสพ เข้ามาชอบ เข้ามาติดตามได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ฝากติดตามพวกเรา โฟร์ อีฟ ทุกคนด้วยนะคะ
เราจะเป็นกำลังใจให้นะคะ และนี่คือ โฟร์ อีฟ